ต่อไปนวดขานะคะ แล้วก็เอายาหม่องใส่มือนิดนึงนะ น่องนิดนึงให้เขา แล้วก็ใส่ครีมแล้วก็น้ำมันนะคะ ถูนิดนึง บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องนวดขึ้นไปข้างบนก็ได้นะ นวดตรงนี้ก่อน แล้วเท้าลูกค้านะคะ เราต้องเอาผ้าคลุมไว้นะคะ เพราะที่นี่หนาวนะคะ เห็นไหมคะ พอดีไหมคะพี่ นี่ เราจะนวดน่องก่อนนะคะ เบาๆ น่องไม่ต้องนวดแรงนะคะ เห็นไหม สบาย เราจะใช้อุ้งมือนะคะ สังเกตนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปลายนิ้ว ลูบไล้น้ำมันนะคะ ถ้าเราเปิดทั้งหมดเนี่ย เวลาเรานวดเขาจะหนาวนะคะ เพราะอากาศที่นี่หนาวนะคะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ พอนวดมันโดนยาหม่องมันก็ยิ่งหนาว เราก็ต้อง นิดนึง สบาย กวาดน้ำมันขึ้นไปแบบนี้ ถ้าคนชอบนี่เส้นเราก็เขี่ยให้เขานิดนึง เบาๆนะคะ ไม่ต้องทำแรง ค่อยเพิ่มน้ำหนักขึ้นทีละนิดเอานะคะ ตอนนี้ค่อยๆไป ให้เขานิ่มก่อนนะคะ ถ้าแรงจนเกินไป จะทำให้ช้ำนะคะ ช้ำหรือระบมนะคะ ผิวของลูกค้าแต่ละคนจะต่างกันนะคะ เห็นไหมคะ สบาย พยายามอย่าเอามือออกจากตัวลูกค้านะคะ ถ้าเราจะหยิบครีมหรือหยิบ น้ำมันเราก็เอามือหนึ่งนวดไปก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเพิ่มเอาอย่างนี้ มันจะได้รู้สึกไม่ขาดตอนนะคะ เวลานวด ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะจนเกินไปนะคะ ถ้าใส่น้ำมันเยอะ แรงเราจะไม่ถึงลูกค้านะคะ นวดแบบนี้ลูกค้าจะสบายนะคะ ไม่ช้ำ เราต้องดูด้วยว่าลูกค้าของเราชอบหนักหรือชอบเบานะคะ นี่นะคะ เส้นจะมีตรงนี้สังเกตได้นะคะ ตรงน่อง คนเดินมากๆจะเจ็บนะคะเนี่ย ทำเบาๆนะคะ รีดขึ้นไปเบาๆ เส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ เส้นที่สองก็ตรงเส้นร้อยหวายนะคะ เห็นไหม นี่สบาย แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งข้างในนะคะ ตรงตาตุ่มนะ ขึ้นไป3เส้น เห็นไหม สบาย แล้วก็อย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ถ้าเราจะให้ เส้นขยี้เส้นใหม่ก็อย่างนี้นะคะ แต่ต้องทำเบาๆนะคะ อย่าทำแรง พอดีไหมคะพี่
พอดี
พอดี พี่เขาไม่ชอบนวดหนักนะพี่คนนี้ แต่จะเน้นนิดหน่อยนะคะ โอเค นี่นะคะนวด